เทศกาลอินทราจาตา คือเทศกาลขอบคุณเทพเจ้าแห่งสายฝนอินทรา หรือที่คนไทยเรียกว่าพระอินทร์ ซึ่งเปรียบเป็นราชาแห่งสวรรค์ และเทพเจ้าแห่งสายฝน เทศกาลนี้ชาวเนปาลจะเฉลิมฉลองกันยาวนานถึง 8 วัน ในช่วงของเดือนกันยายน เพื่อแสดงออกถึงความศรัทธาและขอบคุณเทพเจ้าแห่งสายฝน นั่นคือเทพอินทราและพระไพราพ ซึ่งการเฉลิมฉลองเทศกาลอินทราจาตานี้ เริ่มต้นเมื่อศตวรรษที่ 10 ในสมัยพระเจ้ากุลกมาเทวะ ความโดดเด่นและความน่าสนใจของเทศกาลนี้ คือขบวนแห่ของเทพธิดากุมารี เทพเจ้าที่มีชีวิตเพียงหนึ่งเดียว เพื่อแสดงถึงการขอบคุณเทพอินทรา เทพเจ้าแห่งสายฝน ในเทศกาลนี้จะมีผู้ศรัทธาที่เต้นรำ ร้องเพลง และบรรเลงดนตรีไปตามท้องถนนอย่างสนุกสนาน และบริเวณงานจะมีการจัดสถานที่สำคัญสำหรับอัญเชิญองค์อินทรามาประดิษฐาน ซึ่งเวทีดังกล่าวถูกสร้างขึ้นจากไม้สักที่มีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก และอีกหนึ่งความน่าสนใจของเทศกาลนี้คือลากเข้ ลากเข้เป็นปีศาจในนิทานพื้นบ้านของชาวเนปาล มีลักษณะใบหน้าที่ดุร้าย มีเขี้ยว ผมรุงรัง บ้างมีผมสีแดง บ้างมีผมสีดำ โดยจะมีผู้ที่สวมใส่หน้ากากลากเข้และเต้นรำไปบนท้องถนนให้เราได้เห็นกัน ชาวเนปาลเชื่อกันว่าช้างปูลูกิชิ เป็นพาหนะของพระอินทร์ คนจึงสร้างช้างเผือกจำลองและแห่ไปทั่วเมือง นอกจากนี้เราจะเห็นการร่ายรำของสวพคุ ในมือจะถือดาบ ร่วมอยู่ในขบวนการเฉลิมฉลองในครั้งนี้ด้วย สมายาบาจี คืออาหารดั้งเดิมของชาวเนวารี ซึ่งจะนำมาถวายเทพเจ้า และทานกันในช่วงเทศกาลที่สำคัญ เพื่อความเป็นสิริมงคล และนำมาจัดแสดงในเทศกาลนี้ด้วย เชื่อกันว่าสมายาบาจี เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี โชคลาภ สุขภาพ อายุยืนยาว และความเจริญรุ่งเรือง สมาบายาจี จะมีส่วนประกอบไปด้วย ข้าวเกรียบ ข้าวพอง ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วเลนทิน ขิงสด เนื้อย่างและเนื้อหมัก ปลาแห้ง ไข่ต้ม ผลไม้ และไวน์ไอลา ไวน์ขาวพื้นเมืองนั่นเอง การลดเสาไม้ ธงของพระอินทร์ มีพิธีทางศาสนา พร้อมกับเฉลิมฉลองของประชาชน ถือว่าสิ้นสุดเทศกาลในครั้งนี้